เตรียมใจไว้แล้วว่าออกไปตายก็ออก เตรียมใจไว้แล้วว่ามีสิทธิ์ที่วันนี้ออกไปม็อบแล้วผมจะโดนยิงตาย คนที่อนุมัติให้คฝ.ออกมาผู้บังคับบัญชาตัวจริงคือ นายกรัฐมนตรีงั้นแปลว่าดีไม่ดีผมอาจจะฟ้องนายกรัฐมนตรีได้คุณประยุทธ์ เตรียมตัวไว้เถอะครับ เคยหาเสียงไว้ว่าเดิมพันด้วยชีวิตภารกิจเปลี่ยนการเมืองอันนี้ยิ่งโคตรไม่เคยเปลี่ยน ประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตก็ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะเพียงแค่ว่าเราเลือกสนามต่อสู้อาจจะเลือกสนามต่อสู้ผิด วันนั้นวันวันนั้นเลือกที่จะลงมาต่อสู้ ในในฐานะของผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่าเราเชื่อว่าในวันนั้นเนี่ยภายใต้การนำของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย ก็มีนโยบายที่จะต่อต้านระบอบเผด็จการทุกรูปแบบชัดเจน แต่ในเมื่อพรรคประชาธิปัตย์แพ้เลือกตั้งเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ลาออกความสำคัญทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันลดหายลงไปแทบจะเรียกได้ว่าไร้ความสำคัญลงไปลงไปเลยมองอย่างนี้ดีกว่ากปปสเนี่ยมีแกนนำที่เป็นนักการเมืองเป็นถึงอดีตรองนายกนะครับ หน้าที่ของรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ว่าจะเป็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือว่าจะเป็นคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ผมเคยพูดไว้ว่าหน้าที่หลักๆคือไม่มีอะไร จัดสรรผลประโยชน์ให้มันลงตัวเนี่ยคือความมั่นคงเรามีคนเนี้ยมาเป็นแกนนำม็อบแล้วคุณคิดว่าเขาสู้เพื่อประชาชนหรือเขาสู้เพื่อตัวเองสุดท้ายเราได้อะไรสุดท้ายเราได้การรัฐประหารซึ่งเป็นเกมที่คุณสุเทพกับนายประยุทธ์วางเอาไว้แล้ว ทีนี้ม็อบสามนิ้ววันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้น ด้วยเจตนารมณ์ของประชาชน ประชาชนเป็นคนชี้นำ เส้นทางและยุทธศาสตร์การเดินของม็อบ เพราะฉะนั้น ความแตกต่างมันชัดเจนมากเลยว่ามันไม่มีใครบงการอยู่เบื้องหลัง และไม่มีและไม่มีใครเคลื่อนไหวเพื่อผลประโยชน์แบบใดเลยเพราะว่า มันไม่ได้มีตัวบุคคล ชี้นำ การต่อสู้นี้ต้องเป็นการต่อสู้ของประชาชนเพราะมันต้องเป็นชัยชนะของประชาชน อำนาจต้องเป็นของประชาชนนะครับจึงต้องออกมา ร่วมกับประชาชนในการต่อสู้ เรื่องของอุดมการณ์ในการต่อสู้นะครับข้อเรียกร้องสามข้อ โดยเฉพาะข้อที่สามปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ยอมหักไม่ยอมงอยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จ นะครับไม่งั้นประชาธิปไตยเดินต่อไม่ได้ นะฮะ และที่ทำเนี่ยทำเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่กับประชาธิปไตยได้และอยู่คู่กับประชาชนได้อย่างอย่างอย่างสงบสุข สมัยผมเกิดทันก็พันธมิตร เสร็จปุ๊บก็นปกนปช เสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อแดง แล้วก็มากปปส มันมีความรุนแรงจากภาครัฐเสมอ แต่มานั่งคิดดูแล้วเนี่ย ความรุนแรงในรอบนี้เนี่ย มันมาจากการมันมาจากความไร้เมตตาของผู้บังคับบัญชา ก็อย่างว่า คุณมีทหารสามปอแก๊งเนี่ยอยู่มาทุกยุคทุกสมัยแล้วเหมือนกัน อยู่มาตั้งแต่คุณทักษิณยันคุณอภิสิทธิ์ยันวันเนี้ยมาเป็นผู้นำเอง คุณอนุพงศ์คุณประวิตรคุณประยุทธ์ พอบุคคลเหล่านี้เนี่ยซึ่งไร้ซึ่งความเมตตาแก่อำนาจเสพติดอำนาจ ก็ไม่แปลกที่จะใช้อำนาจนั้นกดขี่กับกดขี่ประชาชนและตั้งตัวเป็นศัตรูของประชาชน ครั้งนี้ผมเป็นห่วงเด็กๆเป็นห่วงน้องๆเพื่อนๆมาก เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วบางคนอาจจะไม่ได้เตรียมใจมา อย่างผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเตรียมใจทุกครั้งก่อนเดินออกจากบ้าน เตรียมใจไว้แล้วว่าออกไปตายก็ออก เตรียมใจไว้แล้วว่ามีสิทธิ์ที่วันนี้ออกไปม็อบแล้วผมจะโดนยิงตายเตรียมใจไว้แล้ว เตรียมใจไว้แล้วว่าออกไปจะโดนระเบิดแขนขาขาดพิการเตรียมใจไว้แล้วเตรียมใจไว้แล้วว่าทำอะไรจะโดนคดีโดนติดคุกติดอะไรเตรียมใจไว้แล้ว ว่าตาบอดนี่เรื่องเล็ก ตาบอดข้างเดียวในเรื่องเล็ก เพราะว่าอีกข้างหนึ่งผมเนี่ย ก็ยัง perfect vision หมอบอกว่าตาข้างเดียวคุณเผลอๆดีกว่าตาสองข้างคนหลายๆคนที่ต้องใส่แว่นอีก <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นไม่เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่ เอาจริงๆนะโคตรไม่แปลกที่ใครจะตั้งคำถามและข้อสงสัยว่าแบบเฮ้ยมึงโดนมาขนาดนี้เจ็ดวันมึงออกมาเดินขบวนต่อได้เลยเป็นไปได้ยังไง คือเป็นผมผมก็สงสัย ผมยังสงสัยตัวเองเลยว่าเฮ้ยกูทำได้ไงวะแต่ความจริงที่จริงแท้สุดเลยคือตาบอดหนึ่งข้างคือเรื่องจริง คือใบรับรองแพทย์เนี่ยจริงๆนี่อับสูตแล้วนะเพราะว่าไม่มีแพทย์คนไหนเนี่ยที่จะเอา วิชาชีพตัวเองเนี่ยมาเขียน report ที่มัน fake นะครับไม่มีใครทำเพราะฉะนั้น ผมก็ยินดีจะพิสูจน์อย่างที่บอกอะตั้งคำถามเป็นเรื่องที่ดีตั้งข้อสงสัยเป็นเรื่องที่ดี ปัญหาทุกวันนี้มันเกิดขึ้นจากการที่มันมีกฎหมายปิดปากห้ามคนตั้งคำถามห้ามคนสงสัย และจะไม่ยอมตอบอะไรทั้งสิ้นอันนั้นน่ะปัญหา ก็ บังเอิญตอนนี้ผมยังลืมตาด้วยตัวเองไม่ได้แผลมันยังบวมอยู่แล้วก็คือเส้นประสาทตรงนี้มัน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 ตายหมดชัดไหมเอ่ยเดี๋ยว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 เติมเติมไป
อ๋อ
ขยับได้ ขยับอยู่ปะอันนี้ขยับไหมผมไม่แน่ใจ
อ๋อ
อ่าก็คืออย่างที่บอกอ่ะมันขยับได้
โอเค
มันทำได้ทุกอย่างพอพอพอหายดีเนี่ยคุณกับผมเนี่ยถ้าไม่รู้จักกันคุณก็จะไม่รู้หรอกว่าผมตาบอดข้างหนึ่งว่ามันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับอ่าเพียงแค่มองไม่เห็นโอเคพอแล้วฮะอ่าเพียงแค่เพียงแค่มองไม่เห็นอ่าแต่ว่าไปนานๆเนี่ยมันก็จะเริ่มฝ่อเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานมันเริ่มฝ่อแล้วค่อยว่ากันแล้วกันถึงวันนั้นไม่รู้นวัตกรรมทางการแพทย์มันจะถึงขนาดไหน การที่มีใครไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือจะเรียกว่าอดีตครอบครัวแล้วในตอนนี้เป็นบุพการีผู้ให้กำเนิดพอเกิดเรื่องรีบวิ่งมารักษาดูแลแล้วบอกจะช่วยฟ้อง แต่ condition ของการฟ้องคือห้ามผมเคลื่อนไหวยอมรับกันไม่ได้ครับเพราะการเคลื่อนไหวคือสิทธิ์การก้าวก่ายสิทธิ์กันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ที่สุดเพราะฉะนั้นสิทธิ์ของผมในการออกมาเรียกร้องและเคลื่อนไหวทางการเมืองและเมื่อไหร่ที่ผมอยากจะเพิ่มอยากจะยกเพดานอยากจะทะลุฟ้าผมก็จะต้องมีสิทธิ์ทำแล้วพยานหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานเนี่ยคลิปวิดีโอและตัว canister แก๊สน้ำตาเองเนี่ย เราก็มีอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นเป็นคดีที่ clear cut มาก มีโอกาสสูงที่เราจะชนะและเราจะเดินหน้าเพื่อชัยชนะนี้นะครับชัยชนะนี้ไม่ใช่เพื่อผม ชัยชนะนี้เนี่ยอย่างผลทางการแพ่งเนี่ยเราก็จะเอาไปบริจาคให้คนที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน นะครับแล้วมันก็จะสร้างบรรทัดฐานให้ใครก็ตามที่ถูกภาครัฐกระทำด้วยความรุนแรง โดยเกินกว่าเหตุสามารถไปฟ้องภาครัฐและได้ค่าเสียหายด้วยคฝ.เนี่ยเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ ไม่ได้เป็นหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แค่ใช้ตำรวจมาเป็น หรือใช้ใครก็ได้ที่เขาอยากจะใช้มาเป็น นะฮะการที่จะเรียกคฝ.มาทีนึงต้องตำรวจต้องขออนุมัติงบพิเศษ ไปที่นายกรัฐมนตรีใช้งบกลางของนายกรัฐมนตรีนะครับจ่ายผ่านสำนักงบประมาณจ่ายผ่านสำนักงบประมาณ แปลว่า คนที่อนุมัติให้คฝ.ออกมาผู้บังคับบัญชาตัวจริงคือ นายกรัฐมนตรี งั้นแปลว่าดีไม่ดีผมอาจจะฟ้องนายกรัฐมนตรีได้ ดีไม่ดีนายกรัฐมนตรีโดนผมฟ้องจะหลุดออกจากตำแหน่ง คุณประยุทธ์ เตรียมตัวไว้เถอะครับ ถ้าผมฟ้องคุณได้ผมก็จะฟ้องคุณประยุทธ์